สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเมืองยาไก่ครับ ยาทาปากไก่ครับแบบ เพิ่งได้มาใหม่ครับ เดี๋ยวมาแกะเบิ่งเลยครับว่ามันสิเป็นแบบใดครับ พอดีปากไก่มันหักครับ ผมก็เลยสั่งมา ลองเบิ่งครับว่ายาไก่ยาทาปากมันสิดีบ่ แกะมันครับ ยาทากีบม้าครับ เป็นยาทากีบม้า มาลองครับ ผมก็บ่เคยใช้ครับ เพราะว่าส่วนมากไก่ปากหักก็มีแต่เอาไปปล่อย ตัวนี้ ยาจากม้าครับ ม้าแท้ เขีย เอาเรามาลองทามันครับ ว่ามันสิเซาบ่ เดี๋ยวผมไปเอาไก่กันครับ นี่ครับ ไก่ก็ กำลังงามครับกำลังสิได้ตี กำลังสิ กำลังว่าสิซ้อมครับหลุดจกตีกันครับ ปากหัก ปาก ปากก็สิหักบินบิน หักเกือบครึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาลองทามันครับว่ามันสิใช้ได้ดีคือเขาโฆษณาบ่ ครับ เอามาลองทามันครับ มันไว้ท่าเช้าแลงนะครับเนาะเดี๋ยว ลองไปเรื่อยๆ เพิ่นว่าให้นวดประมาณนาทีหนึ่งครับทาแล้วก็นวดประมาณนาทีหนึ่ง ปากไก่ ต่อไก่แล้วก็เล็บไก่เนาะครับเนาะเพิ่นว่าคันต่อมันบ่อยากออกก็ เอานี่แหละครับทา กีบ ยาทากีบม้าเนาะครับเนาะชื่อมัน ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ ก็เลยลองเบิ่งครับเห็นเขาโฆษณา ทาเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เล็บครับเล็บมัน เล็บมันกะ ตอนเตะเนาะครับมันเตะถือซุ่มถือหยังเนี่ยครับมันก็เลยแตกเดี๋ยวผมจะทาเล็บมันพร้อมครับ เรียบร้อยครับ ทาเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยว ก็ฝากติดตามแน่ด้วยครับเด้อว่ามันสิยาวบ่ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับว่ามันสิยาวหรือบ่ยาว หรือโฆษณาเกินจริงเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ